นั่งเบิ่งคลิปผู้อื่นจนอยากเฮ็ดกินเองแล้ว กับเมนูน้ำพริกปลาย่าง อยู่ประเทศไต้หวันถามว่ามีน้ำพริกปลาย่างบ่ ก็สิมีอยู่แหละ แต่ว่าหาบ่พ้อ มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดกินเองด้วยกับปลาเล็กปลาน้อย เริ่มต้นจากการเตรียมของ ก็สิมีปลาเล็กปลาน้อย พริกแห้ง กระเทียม ก็สิมีบักพริกสดที่เฮาตากไว้กินแหน่จักหน่อย ย่างออกมาเอาบักพริกหน้าบ้าน ฝนก็ตกพอดีพี่น้องเอ้ย ฝนตกซุมื้อ ช่วงนี้ก็สิเป็นฤดูฝนของประเทศไต้หวัน เครื่องที่เตรียมก็สิมีข่า กระเทียม พริก ใบมะกรูด เมื่อเตรียมของครบแล้ว เฮาก็มาทำการหั่นได้เลยจ้า หั่นข่า หั่นกระเทียม ที่สิเอาของไปหั่นก็ทำการล้างให้เรียบร้อยก่อนเด้อ แล้วก็มาปอกกระเทียม ขั้นตอนล้างก็ลืมถ่ายไว้ให้เบิ่งซั้นน่ะนะ พอเฮาเตรียมของเรียบร้อยก็ทำการทอดปลาได้เลย งดมาม่าหม้อทอดข้อยเด้อ เพราะว่ามันโดนยุคโบราณแล้ว ก็คือจั่งบอกไว้ล่ะทุกคนว่าน้ำพริกปลาย่าง แต่บ่มีปลาย่างก็สิเป็นปลาเล็กปลาน้อยนะ เครื่องที่เตรียมไว้ก็สิประมาณนี้ล่ะ สูตรนี้เป็นสูตรตามใจฉันเด้อ บ่ได้เป็นสูตรของผู้ใด ผู้ข้าก็สิทำการจินตนาการก่อนแล้วค่อยเฮ็ดนะ นำปลาเล็กปลาน้อยไปทอดแล้วก็คั่วเครื่องให้หอม ลืมบอกอีกขั้นตอนหนึ่ง เฮาก็สิทำการเจียวกระเทียมไว้ มันจั่งสิหอม นำทุกสิ่งทุกอย่างไปโขลกให้ละเอียด เฮาก็สิตำจนก้ามขึ้นน่ะนะ หน้าตาก็สิประมาณนี้ ตำเสร็จแล้วเฮาก็นำไปผัดอีกทีหนึ่ง เป็นไดหน้าตา ไปหุงข้าวฮ้อนๆ กินกันเด้อทุกคน